มันจะใส่กันเลยไหมเฮ้ยจ้องหน้าแล้วเฮ้ย
เฮ้ย อย่ามันกัดกูด้วยเฮ้ย
ดูครับ
เฮ้ยอย่า
อย่าแทงอย่า
เฮ้ยนี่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 เอามาเอามาเอามาเน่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  เฮ้ยโอ้ยเหม็นนะ เดี๋ยวตอดกูว่าสิยังยังกัดกูวะ
นี่ นั่งลง นั่ง เอานั่งบอกให้นั่งบ่ได้เฮ้ย เฮ้ย ไซบีเรียนเฮ้ย มา วาย เฮ้ยโดดโดดโดดมาโดดมา
โดดไป โดดโดดมึงเนี่ย ไม่ได้มึงหลับ นี่มันหลับมึงเลย
ใช่ เดินหนีมาแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปกัดควายครับพ่อพี่น้อง ไปกัดควายแล้ว ผู้พันไม่เยอะผู้พันไปทำงานสิ่งนะวันนี้ก็ ดูฮันนี่ น้อง ให้ลูกมันนี่ แม่ชื่อมันนี่ ลูกชื่อฮันนี่ ฮันนี่ โอ้ย เขากำลังขุดหาสมบัติกันครับ
เดี๋ยวกูก็ไปเจอกันมาเฮ้ยเจ๋งเอา
แก
นี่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  วิชัยนี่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  เฮ้ยนี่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 เอามาเอามาเอามาเน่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  เฮ้ยโอ้ยเหม็นนะ เดี๋ยวตอดกูว่าสิยังยังกัดกูวะ เอาไหมเฮ้ยยังกัดกูวะ นี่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 ขุดมานี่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  เออเสียลูกพี่ ขุดอย่างเดียวเฮ้ยนี่นี่ สิทธิ์เพิ่งหาสวัสดิ์กูที่สิทธิ์ สวัสดิ์คือกระดูก เชียงเหนือก็ได้เฮ้ย เฮ้ยสิทธิ์กูเห็นว่าสิทธิ์
บ่เห็น ควายครับ ควายของอีเลฟเฟงไข่แยง เจ้าของควาย คือ ซอเสือ นะครับผม โอ้ยแม่งเดินไปไม่ดูควาย ควายก็เหยียบเอา ฮันนี่อันนี้ฮันนี่ ห่วย ฮันนี่เฮ้ยเฮ้ย
เงี้ยมันกูด้วยควาย กัดคอมึงดิ ตรงไงกูปริญญานี้
ควายบอก
กันนี่คือว่าดูแท้ กูเสียดอกล่ะ
ฮันนี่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  ฮันนี่ ฮันนี่ มานี่ มาแล้วฮันนี่เหรอ มึงปิดเปลือกมะพร้าวแบบแกจะเอาไปเลย แกจะไปทำฟืนอะไรแกไม่รู้ครับ ความจุดเผาง่าย ไม่รู้มันง่ายจริงหรือเปล่า ไปแล้วฮันนี่เรา จะไปหาบัว บัวอะไรล่ะ บัวเผือก ไปละ บักคุ้ยเอ้ย โอ้โหเดินหนีทุกคน เผือกกันนี่เผือก เผือก เดินมาครับดูครับจากหญ้าที่ปลูกไว้ ไม่ได้ตัดนะครับควายกินหมด มันว่านี่แม่น มาแล้วจะไปกัดตูดควายมั้ยนี่ มันนี่แม่งไปได้กินถึงวะ เนี่ยมันนี่ไปได้กินถึงวะ ขอกินในหน้าวะ ตัวยังกับบริยานดอกไปแล้วครับไปแล้ว มาดูครับหมาจะกัดกับควายแล้วไอ้รุ่น เออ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  เมื่อหมาเจอควาย หมาจะใส่กันเลยไหมเฮ้ยจ้องหน้าแล้วเฮ้ยเฮ้ย อย่ามากัดกูด้วย ดูครับเฮ้ยอย่า อย่าแทงอย่าแทง หมาวันนี้กูตีนดีวะ อ่าผมมากวนควาย ชอบกวนควายนะ แต่ควายก็ไม่ทำอะไรหรอกกินแต่หญ้าควาย ดูกินท้องหยือกับท้องหยือ มันไปใส่ยามันไปเหรียญน้ำสีสีอีกแล้ว นะครับ มองเหรียญน้ำเขาแล้วครับมัน ดู อยู่ไกล แล้วก็เปียกขึ้นมาดูนะครับ ผมจะขุดน้ำแล้วไม่ได้แล้วมันเป็นแหล่งน้ำครับ มันคือน้ำจาก บ้านผมนี่แหละ ต้องไปขุดลงให้มันลงครับอันนี้มันเป็นแอ่งน้ำไปซะแล้ว มันมาแล้วจำยงกูได้ไปเลย ไปเลย เปื่อนเราไปเลย เราจะไปหาบัวบัวบัวอะไร ผมต้องซื้อบัวเผือกนะ บัวเผือกแล้วก็ เผือก เฮ้ยเผือก จับเนี่ยเออจับเนี่ยอู้จับเนี่ยก็ไปเลยว่าเผือก กล้วยเผือกไงขายจากตัวหกล้านเขาเนี่ย ได้ปะเผือก อืมได้โย ได้กินเกียบไปชิดมั้งไง กูขายไม่ได้แดก ขายได้ขายได้ แต่ไม่ได้กี่บาท ใช่ไหมกล้วยเผือก บักกล้วยเผือก อันนี้คือเป็นควายที่ขาวมากนะครับ เป็นเนาะฮันนี่ แม่ชิดแกกินเหนียวมันวะ มันแดงสดดี แน่แน่เดี๋ยวผมเลยไปเลยไปเลย ไปเลย ฮันนี่อย่ากวนตีนฮันนี่ อย่ากวนตีน อย่ากวนตีนที่พันลาย เอาละครับมันมามันไปทางไหนละ อย่าฮันนี่ เฮ้ยควายเจอกันแล้วโอ้โหเกือบแล้วครับวัยรุ่น เกือบกัด ควายเกือบกัดครับ ก็ควายผสมกับหมาแล้วนี่ กล้องอาจจะสั่นๆนะ เดินเตะแต่ตอไม้เนี่ย ฮันนี่หยุดเลย ไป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  ดีครับ นั่นนี่กี่วันเมื่อกี้ วิ่งหนีมันโคตรเหนื่อยเลยเออเออ ไปไปโอ้ ผม ไปไล่ควายเฉย ผมจะไล่หมา แต่หมามาไล่ควายแทนผมแล้วไปไล่หมานี่เลยคุยนะ ฮันนี่ไล่คุยนะฮันนี่ เอาไปเอาเอามึงเอาไปนี่หาย หนากูคุยไปสิ ไปไป อย่านะเห็นไหนเลี้ยวไปนี่ ไปเลยไป ไปไป ไป ไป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  ไปครับ ตัวเผือกเล็กกว่าเพื่อนเลยนะ ถ้าตัวเผือกใหญ่เนี่ยจะขายได้เหมือนเขาแบบหกล้าน ก็ขายได้หกล้านผมก็ทำ ก็คือขายได้หกล้านก็ดีครับ ผมก็จะจะไม่ได้ครับ ผมขายพี่เสือ แต่หน้าขานะครับมันไม่ใหญ่พอ ไปไหนแล้วฮันนี่ นี่ชมข้อควายสักหน่อย ไปดูควายใหญ่นะครับวันนี้ดูควายใหญ่ ของซุ้มบัวบานฟาร์ม ใช่ไหมเพชร ยังสิบ แท่หัวหางกูกินเปียง เราแนมหนาเลยเฮ้ย ไปแล้ว วันนี้แม่ไปหาหมอครับ ให้ไปดูควาย เออเห็นกันขี่เสื้อเลยบอกว่าขวาง บ้าสิเบื่อขี้หนาไหม อ่าดูควายนี่เป็นบรรยากาศ อาจจะลกอ๋อ สูง สูงสูงเออ หล่อที่มากครับหล่อที่มากสูงสูง สูงสูง สูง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  บาดคนดังวะ กินวะกินปะ กินยังดีปะ หืมเดี๋ยวมันเดี๋ยวไปผิด นี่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  หยอกแน่ไม่ได้เจอกันโดน ก็ คลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์ใครยัง SOMCHAI ELE นะครับก็ไปไอ จะไป เปลี่ยนเสื้อผ้า ก่อนครับนี่เพิ่งมาจากโรงเรียน ฮันนี่มันเล่นน้ำพี่สีแล้วมัน กระโดดเกาะผมเปื้อนเลยน่ะ สวัสดีครับ